สวัสดีท่านผู้ชมลุงเหิมป้าเทา Channel พามาดู
นี่สวยสวย นี่ดอกมัน ดอกช้ำๆ
ยอดฟักทองนะ ดอกฟักทอง ยอดฟักทองอะจ้ะ อันนี้เก็บสดๆจากต้นเลยนะคะนี่สดๆมากเลย
ดอกฟักทอง ดอกมะอึบ้านภาษาอีสานก็ว่าดอกมะอึมะอึแต่ภาษาใต้ก็เรียกดอกน้ำเต้า ยอดน้ำเต้าอะค่ะ อันนี้ได้สามภาษา เก็บมาจากอู่นะคะ อู่ที่เฒ่าแก่ลุงเหิมแก แต่อุตส่าห์เอามาส่งให้ แกงใส่หน่อไม้หรือถ้า ที่ใต้เขาก็จะเอาไป ต้มใส่กะทิเนาะทำผักเนาะ ต้มใส่กะทิใส่ไอ้นั่นนิดนึง ใส่เคยนิดนึงแล้วก็ทุบหอมใส่ อร่อยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ